มันจะยิงระเบิดตาม ยิงระเบิดตามเป็นช่วงๆของมันนะครับ ยิงระเบิดตามระเบิดหยุดปืนกลต่อนะครับ ปืนกลต่อมันก็ปืนเล็กยาวปืนเล็กยาวเสร็จก็ระเบิดอยู่อย่างนั้นนะครับ ครึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับ นะครับ เมื่อผมเห็นภูเขาและบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมก็นึกถึงเรื่องเก่าๆนะครับ วันที่โจรเข้าตีฐานของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งเล่าให้ฟังนะครับ ครบรอบ 7 ปีพอดีนะครับ ก็โอเคไปกันเลย นะครับ ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับ หลังจากที่นะครับเราลาดตระเวนเสร็จนะครับ ก็มาพัก หน่วยนะครับ พักหน่วยหลังจากที่พักหน่วย ผมก็มีเรื่องมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องฟังเช่นเคยนะครับ เรื่องเก่าความหลังนะครับ เวลาไปเห็นหน้าผาแบบนี้นะครับ ผมก็จะนำนะครับคิดถึงนะครับ คิดถึงเรื่องเก่าความหลังวันที่โจรเข้าเรดฐานผมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องฟังเช่นเคยนะครับครบรอบ 7 ปีพอดีนะครับ วันนี้ก็มี เรื่องราวต่างๆนะครับ มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเพื่อเป็นความบันเทิง หรือว่าเพื่อเป็นแนวทางการตักเตือนอะไรต่างๆนะครับ ก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับ การที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับนะหลายๆ ครั้งหลายๆอย่างนะครับ ที่ผมไปประสบพบเจอมานะครับเขาเรียกว่าบทเรียนจากการรบนะครับ บทเรียนจากการรบเราก็นำบทเรียนจากการรบนะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ เราก็เอามาใช้ในการที่เราปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะครับ การที่เราได้รับบทเรียนจากการรบนะครับ เราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ ว่าเหตุตรงไหนมันเกิดยังไงนะครับ วันนี้ปีนี้นะครับ เดือนนี้เหตุมันเกิดยังไงนะครับ เราก็เอาบทเรียนจากตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเกิดกับ หน่วยข้างเคียง หรือว่าเพื่อนๆเราชุดไหนก็ตามนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราก็นำตรงนั้นนะครับ มาแก้ไขนะครับ แก้ไขล่วงหน้านะครับ ก่อนที่เหตุมันจะเกิดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหตุมันจะเกิดตอนไหนไงนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ การปฏิบัติหน้าที่นะครับ การปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จริงนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเหตุมันจะเกิดขึ้น เวลาไหนตอนไหนที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ ไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับ แต่เรารู้แค่ว่าเราปฏิบัติหน้าที่ทุกวันแน่นอนนะครับ เราได้ปฏิบัติหน้าที่เราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงๆนะครับ แน่นอนนะครับ เราหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ การปฏิบัติหน้าที่นั่นมันคือหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ของทหารทุกคน นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่ามาตักเตือนกันเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เหตุการณ์นะครับ ฝันร้ายในวันนั้นก็ไม่ใช่ฝันร้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงที่ผมจะนำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟัง นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว 7 ปีนะครับ วันนั้น คืนนั้นนะครับ โจรเข้าเรดฐานปฏิบัติการของผมนะครับ เข้าตีฐานนั่นเอง นะครับ ก็โจรก็มาเยอะอยู่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจำนวนเขาเท่าไหร่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาก็แสดงกำลังของเขาเรียกว่าแสดงศักยภาพ นะครับ หรือเข้าเรดฐานวันนั้นถ้าฐานแตกนะครับ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็จะจารึกทั่วลูกทั่วหลานนะครับ ทั่วไปเลยนะครับ ก็เหมือนการปล้นปืนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานลุงดำปีเหลงอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่เรานำมาเล่าสู่กันมานะครับ เท่าทุกวันนี้นะครับ วันนั้นถ้าเกิดว่าฐานผมแตกนะครับ พวกผมก็ต้องเสียชีวิตหมดนะครับ ถ้าผมไม่สู้นะครับ แล้วก็พวกผมเพื่อนๆไม่สู้นะครับ มันก็เป็นแค่ตำนานแล้วก็เรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับ เผลอๆอาจจะจางหายไปด้วยซ้ำนะครับ ถ้าไม่มีคนมาเล่าต่อนะครับ วันนี้ก็นำบทเรียนจากการรบนะครับ เรื่องราวต่างๆ มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเช่นเคยนะครับ ก็มาตักเตือนกันนะครับ วันนั้นเขาเข้ามานะ วันที่เข้ามาเขาเข้ามาประมาณหัวค่ำแล้วแหละนะครับ เข้ามาหัวค่ำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เราไม่รู้เรารู้แค่ว่าช่วงหมาเห่าอะ ช่วงหมาเห่ามันก็เห่าแล้วช่วงนั้นก็ ประมาณ6:30 2 ทุ่มนี่หมาก็เห่าแล้ว นะครับ มันก็เริ่มเห่าเอะใจอยู่ว่าหมามันเห่าอะไรนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ทุ่มมันก็ยังเห่าอีกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปไล่หมานะครับ ก็ไปส่องไฟดูอยู่ นะไปส่องไฟดูมันก็ไม่เห็นอะไร นะครับ ตรงนั้นมันก็เป็น ฐานปฏิบัติการของผมนะครับ เป็นฐานย่อยนะครับ ฐานย่อยมันจะอยู่ข้างล่าง นะครับ อยู่ข้างล่าง แต่ว่าตรงที่เขาอยู่เขาอยู่ที่สูงนะครับ ที่สูงก็อยู่บนภูเขานะครับ เป็นสวนยางชาวบ้าน นะครับ เราก็ไปลาดตระเวนทุกวันนะครับ เราลาดตระเวนทุกวันตรงนั้นนะครับ ผมเดินทุกวันอยู่แล้วกับเพื่อนนะครับ พอเดินทุกวันก็ไม่มีเหตุอะไรนะครับ ไม่มีใครมาผิดสังเกต นะครับ ไม่มีวี่แววที่ว่าจะมีการเข้าเรดฐานตีฐาน นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะ ปฏิบัติการตอนไหนนะครับเขาจะเข้าเรดฐานตีฐาน ตอนไหนนะครับ เราไม่รู้เราได้ยินตั้งแต่ ฐานข้างเคียงนะครับ ฐานข้างเคียงฐานนาวิกที่บาเจาะนะครับ โดนเข้าเรดฐาน นะครับโดนเข้าเรดฐานเราก็เอาบทเรียนจากตรงนั้นมาป้องกันนะครับ มาป้องกัน นะแต่การป้องกันนะครับ เราป้องกันอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทหารทุกคนนี้เขาอยู่ที่แจ้งใช่ไหมล่ะ นะครับ โจรมันอยู่ที่มืดนะครับ มันอยู่บนภูเขา หรือว่ามันอยู่หมู่บ้าน เครือญาติอะไรต่างๆของเขานะครับเขาไปหลบซ่อนอยู่นะครับ เวลาเขาปฏิบัติงานนะครับเขาก็ออกปฏิบัติการนะครับพอปฏิบัติการเสร็จนะครับ มันก็มูฟนะครับหนีนะครับไปกบดานอยู่นะครับ แหล่งพักพิงแหล่งเพิงพักอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่บนภูเขาที่เราเคยไปหลายครั้งนะครับ ก็ไป ลาดตระเวนพิสูจน์ทราบนะครับกดดันพิสูจน์ทราบแล้วก็ทำลายนะครับ ก็หลาย ๆ ฐานปฏิบัติการนะครับของโจรนะครับ เราก็ได้นะครับทำลายหลายฐานแล้วนะครับ แต่มันก็ยังหลงเหลืออีกนะครับ มันก็มีเยอะนะครับ เช่นเขาบูโด นี่ใกล้ๆผมเนี่ยเขาบูโดนะก็เหลือเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขามอแตโอ้เขาอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เขา ตะเวอะไรนะครับ มีเยอะแยะนะครับ โจรส่วนมากก็ปะทะกันกับเจ้าหน้าที่นะครับ อยู่บนเขา นะครับ ก็เหมือนพวกผมลาดตระเวนอยู่บนป่าภูเขานี่นะครับ ไม่ได้ลาดตระเวนหาอะไรนะครับ ลาดตระเวน เพื่อป้องกันนะครับ ป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุในพื้นที่ นะครับ หรือลาดตระเวนพิสูจน์ทราบนะครับ กดดันนะครับ กดดันฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่ให้เข้ามาก่อเหตุในพื้นที่นะครับ อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของทหารเป็นหน้าที่ของพวกผมอยู่แล้ว นะครับ หรือไม่ลาดตระเวนนะครับ เพื่อว่า ไม่ให้เข้ามากระทำนะครับ ต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับ หรือว่าเป้าหมายอ่อนแอนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะครับ ที่เขาสัญจรไปมานะครับ เราก็ต้องควบคุมพื้นที่นะครับ เราปกป้องนะครับประชาชนหรือว่าอธิปไตยของเรานั่นเองนะครับ ทุกวันนี้ก็ทำงานนะครับ อยู่ในระบบนี้นะครับ งานทุกงานนะครับ มันเป็นงานที่สำคัญหมด นะครับระลอกแรกนะครับระลอกแรกมันเข้าตีระลอกแรกมันเข้าตีมันจะยิงปืนเล็กยาวก่อนนะครับ ปืนเล็กยาวก็ปืนปรยทั่วไปนะครับ ปืนเล็กยาวพวกนี้นะมันก็จะใช้อาก้า M16 วันนั้นนะครับ เสียงปืนปุ๊บปักปุ๊บปักหลังจากเสียงอาก้า M16 เงียบลงนะครับ ปืนกล นะปืนกลมันยิงทีนี้ปืนกลมันยิงนะครับ M60 กับมินิมิมันยิงตึ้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 ง เพื่อนๆหลายคนที่ถามผมมานะครับ ถามผมมาว่าการที่ เราปะทะแบบนั้น หรือว่าการที่เราปะทะกับโจรนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เรากลัวไหมนะครับ หลายคนถามผมนะครับ ผมจะตอบว่า ผมกลัวนะครับ วันนั้นผมกลัวนะกลัวแต่สู้นะครับ สู้ไม่ถอยนะครับ กลัวนะครับ เสียงระเบิดนึกภาพดูนะครับ นึกสภาพดูว่าเสียงระเบิด นะครับ มันจะทำระเบิดปลากระป๋องนะครับ ระเบิดปลากระป๋องที่มันเวลามันเข้าเรดฐานปฏิบัติการแต่ละฐานนะครับ มันจะใช้ระเบิดปลากระป๋องนะครับ ระเบิดปลากระป๋องมันทำยังไงนะครับ ระเบิดปลากระป๋องมันก็จะทำจากปลากระป๋องนะครับ มันก็จะใส่สะเก็ดระเบิดนะครับ เอาเหล็กตัดนะครับ เป็นท่อนเล็กๆนะครับ เอาใส่ดินปืนใส่นะครับ เอาซิลิโคนติดนะครับทำชนวนขึ้นมานะครับ แบบจุดแล้วก็โยน นะดังแรงอานุภาพเหมือนกันกับระเบิดทั่วไปนะครับ แรงนะครับ นึกสภาพดูว่าวันนั้นน่ะ เราปะทะกันน่ะ ผมยิงกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ยิงกันครึ่งชั่วโมง หลังจากที่มันยิงเสร็จนะครับ มันยิงปุ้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 งเสร็จนะครับ ลูกกระสุนเฉี่ยวหัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะเฉี่ยวหัวเฉี่ยวไปเฉี่ยวมานะครับ หลังจากที่ลูกกระสุนมันยิงเสร็จนะพอมันยิงเสร็จทีนี้ระเบิดตาม นะครับ ระเบิดตามเพราะว่ามันกดเรานะครับ ไม่ให้เราได้ ใช้ยุทธวิธีได้ทันท่วงที หรือว่าทำให้เราตกใจกลัว นะครับ ทำให้ ข่มขวัญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีเสียงระเบิดนะครับ ระเบิดมันดังแรงนะครับ ใครๆก็หมอบใช่ไหมล่ะ นะครับ หลังจากที่มันยิงเสร็จปุ้ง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 เสร็จนะครับ พอยิงเสร็จปุ๊บระเบิดมันตามนะครับ ตึ้ง ขึ้น นึกสภาพดูว่าเวลาตี 1 ครึ่งตี 2นะครับ มันมืดและมันเงียบ นะครับ ในหมู่บ้านนั้นเงียบหมดนะครับ เพื่อนๆนึกสภาพดูว่าเขาจุดพลุอะพลุลูกใหญ่ๆ จุดขึ้นปุ๊บปุ้ม นะครับ แล้วมันสว่างขนาดไหนนะครับ แต่พลุมันไม่มีสะเก็ดใช่ไหมล่ะ นะครับพลุไม่มีสะเก็ด นะครับ แต่ระเบิดปากระป๋องของฝ่ายตรงข้ามของ ผู้ก่อความไม่สงบนี่มันใส่สะเก็ดนะครับบาง ระเบิดปลากระป๋องบางอันนะครับ บางลูกอ่ะ มันจะเอาลูก M16 นะครับเคียนพันไว้รอบๆนะครับ มันจะเอาลูก M16 พันไว้รอบๆด้วยซ้ำ นะครับ นึกดูว่าเวลามันแตกนะครับ มันก็จะดันนะครับนะ ดันลูก M16 นะ กระจายออก8ทิศทาง9ทิศทางอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เป็นอานุภาพที่รุนแรงนะครับ รุนแรงแล้วก็น่ากลัวนะครับ อันตรายนะครับ เวลามันก่อเหตุ เสร็จปุ๊บ ยุทธวิธีของโจรนะครับ มันก่อเหตุมันจะยิงระเบิดตามยิงระเบิดตามเป็นช่วงๆของมันนะครับ ยิงระเบิดตามระเบิดหยุดปืนกลต่อนะครับปืนกลต่อมันก็ปืนเล็กยาวปืนเล็กยาวเสร็จก็ระเบิดอยู่อย่างนั้นนะครับ ครึ่งชั่วโมงเต็มๆ นะครับ แต่เราก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับ ในวันนั้นผมก็คิดนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่สู้เราก็ตายนะครับ แต่ถ้าวันนั้นผมสู้นะครับ ผมก็มีโอกาสรอดนะครับ ผมก็พลิกผันนะครับนำยุทธวิธีต่างๆนะครับ มาใช้นะครับ เอามาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับนะการกระทำนะครับลุกลับล่นถอยนะครับ เราจะได้เปรียบเสียเปรียบเล็กน้อยเพียงใดนะครับ ผมก็เอามาคิดมาวิเคราะห์นะครับ ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ก็ได้โต้ตอบกันนะครับ ก็ได้ปะทะกัน นะครับ ก็ได้ยิงต่อสู้กันนะครับ ลูกกระสุนแต่ของเขาลูกกระสุนมันเยอะกว่านะครับ มันก็เสียดหัวปุ๊บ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  แต่พอมันยิงเสร็จเราก็ยิงเราก็ลุกยิงนะครับ ผมลุกยิงขึ้นนะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะยิงสุ่มสี่สุ่มห้าผมไม่ยิงสุ่มสี่สุ่มห้า นะครับ การยิงนะครับโจรกลางคืนหรือว่าการปะทะกันกฎของการปะทะนะครับ จะบอกให้ว่า น้องๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ หน้าที่มาทำงานปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นมานะครับ อย่าไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาด นะ ทำไมนะครับ ลูกกระสุน มันจะหมด นะไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าลูกกระสุนหมดนะครับ ผมจะบอกให้ว่า ขอเพื่อนข้างๆไม่ได้นะครับ คุณจะวิ่งไปหาเพื่อนข้างๆไม่ได้ นะครับ การที่เราปะทะกันอยู่นะครับ ลูกกระสุนไกลกระสุนมันนะครับ คุณได้เท่าไหน คุณเอากระสุนได้เท่าไหน คุณเอาไปแค่นั้นนะครับ เอาไปก่อนนะหยิบปืนได้กระบอกเดียวกับซองกระสุน1แมกกาซีนนะครับ ไปก่อนนะครับ เอาไปก่อนเลย ไม่ต้องมาพะวงโอ้ยของกูอยู่ไหนพระกูอยู่ไหน นะครับ เสื้อเกราะกูอยู่ไหน ไม่ต้องพะวงนะครับ ไม่ต้องพะวง ถ้าเอาไม่ทันก็คือให้วิ่งไปหาที่หลบก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องไปเอ้ยกระสุนกูอยู่ไหนกระสุนไม่พอขอเพื่อน นะเฮ้ยเอากระสุนมาให้กูหน่อยซองกระสุนมาให้กูหน่อย ไม่มีใครให้นะครับนะเหตุการณ์ใน เหตุการณ์ซึ่งหน้าขนาดนั้นนะครับ แบบนั้นนะครับ ในกรณีที่เราปะทะกันอยู่นะครับ คุณจะไปคิดว่าเฮ้ยกูจะไปขอกระสุนเพื่อนๆนะกูจะไปขอกระสุนเพื่อนเอ้ยเอามาให้กูหน่อยนะกำลังยิงกันกับโจรอยู่เขาไม่ให้นะครับ ฉะนั้นนะครับการเตรียมการนะครับ การเตรียมการนี่ดีที่สุดนะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะครับ พกกระสุนซองกระสุนนะครับ พก ปืนพกนะครับ ถ้าหยิบทันก็หยิบไปนะ ถ้าหยิบไม่ทันก็ว่ากันอีกทีนะครับ ในสนามรบนะ เวลาปะทะกันก็อย่าไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ให้ฟังหูไว้หู คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ว่าโจรมันอยู่ตรงไหนนะครับ เสียงปืนมาจากไหนนะครับ ทิศทางรองนะครับ ทิศทางที่มันจะเข้าชาร์จตรงไหน เราก็ต้องคิดวิเคราะห์ไปก่อนนะครับ เราถึงจะอยู่รอดในสนามรบนะครับ เราคิดวิเคราะห์ไปเลยว่าเอ้ย มันต้องมาทางนี้แน่นอนนะ ไอ้ทางนี้มันไม่ขึ้นมาแน่นอนนะ เราก็ต้องคิดแบบนั้นนะครับนะ การที่เราอยู่ในสนามรบ เราก็ต้องคิดวิเคราะห์ไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะไปเป๊ะๆทุกอย่างนะครับ เฮ้ย มันไม่มาทางนี้ มันต้องมาทางนี้แน่นอน มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยุทธวิธีของเขานะครับ เขาก็ใช้ยุทธวิธีของเขาเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องคิดค้นนะครับ ใช้ยุทธวิธีของเราเหมือนกันนะครับ กฎการปะทะนะครับ กฎการปะทะคือไม่มีคำว่าปราณีนะครับ คุณอย่าไปคิดว่าเขาจะปราณีนะครับ การที่เวลาปะทะกันอยู่นะครับ กระสุนหมดเอ้ย โจรมันก็จะบอกว่าเอ้ย คุณไปหากระสุนมา มายิงกันนะครับ ไม่มีทางนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าให้คุณปล่อยโอกาสให้คุณไปหากระสุนแน่นอนนะครับ ในจังหวะนั้นนั่นแหละนะครับ คือการเตรียมพร้อมการป้องกันนะครับ การเตรียมตัวเตรียมร่างกายและจิตใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ เครื่องทุ่นแรงต่างๆนะครับ คุณต้องเตรียมพร้อมให้ได้นะครับ ในสงครามนะครับ ในกฎแห่งพื้นที่จริงนะครับ คุณต้องเตรียมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปไหนมาไหนนะครับ คุณก็ต้องถือปืนนะครับ ปืนนี่อย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าซองกระสุนปืนนี่อย่าทิ้งนะครับ เมื่อก่อนผมก็ถือปืนกระบอกเดียวนะครับซองกระสุนเสื้อเกราะก็ไม่ได้ถือนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ถือกันนะ ก็เดินไปไหนพอมันมีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่ผมไปประสบพบเจอมาที่ผ่านมานะครับ ก็นำบทเรียนจากการรบนะครับ ไปไหนมาไหนทุกวันนี้เห็นไหมเสื้อเกราะซองกระสุนนะครับ เวลาพักนะครับ พักหน่วยพักอะไรก็ตามนะครับ เสื้อกระสุนผมก็ใส่ตลอดนะครับ ผมไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดนะใครจะประมาทเลินเล่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็แล้วแต่ ผมได้แค่ตักเตือนลงไปนะครับ ว่าเอ้ยต้องให้ระวังต้องเตรียมนะครับ ต้องถือนู่นถือนี่ผมก็จะบอกอยู่ตลอดนะครับ ใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครจะรับความรู้ก็รับ ใครไม่รับก็แล้วแต่นะครับ เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ บทเรียนจากการรบนี่สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ วันนั้นที่เรารอดมาได้นะครับ ที่พวกผมแล้วก็พี่วันอะไรต่างๆ ที่รอดมาได้ วันนั้นน่ะวันนั้นที่เราปะทะกันนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ ก็ผ่านมา 7 ปีนะครับ ก็นำมาเล่านะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาตักเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จริงนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะออกให้ได้นะครับ พื้นที่ไหนนะครับ สิ่งของที่มันผิดที่ผิดหูผิดทางนะครับ ผิดที่ผิดทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไปเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ภูมิประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ที่เปลี่ยนไปเหมือนมีการขุดเจาะเหมือนมีเอากระสอบอะไรมาตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่ามันมีอะไรแปลกๆนะครับนะ เพราะว่าการที่เขาหายุทธวิธีมากระทำต่อเจ้าหน้าที่นะครับเขาหาคิดค้นมาทุกวิธีนะครับเขาเอามา คิดค้นที่จะกระทำนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐให้ได้ นะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นซองบุหรี่ด้วยซ้ำนะ เมื่อก่อนที่ว่ามีเหตุใหม่ๆนะเป็นซองบุหรี่เราไปหยิบบุหรี่ปุ๊บตึงนะครับ เป็นระเบิด นะ หลายอย่างนะครับนะที่เขานำยุทธวิธีนะครับค้นคิดค้นนะครับ ที่จะมากระทำต่อเจ้าหน้าที่รัฐให้ได้นะครับเขาก็คิดค้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เราก็ต้องคิดค้นยุทธวิธีเพื่อจะป้องกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อจะป้องกันเหตุนะครับ ไม่ให้เกิดในพื้นที่นะครับ เพื่อจะป้องกันเหตุไม่ให้เกิดกับตัวเราหรือว่าฐานปฏิบัติการต่างๆนะครับ หรือว่าเขตชุมชนอะไรต่างๆ เขตพื้นที่รับผิดชอบต่างๆนะครับ เราจะทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุในพื้นที่นะครับ เราจะทำยังไงมีอยู่หลายยุทธวิธีนะครับ หลายวิธีที่เราจะต้องกระทำนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ก็ลาดตระเวนนะครับ เดิน อย่าอยู่กับที่นะครับ พักแป๊บเดียวก็ไปนะครับ ไปไหนก็อย่าบอกคนนู้นคนนี้นะครับ ไปไหนเราทำอะไรนะครับ สลัดการเกาะติดให้ได้นะครับ มันมีคนจ้องเรานะครับ ไม่ว่าทหารในพื้นที่ไหนนะครับ ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ ผมเชื่อเลยชปมีเป็นร้อยๆชปนะครับ ผมเชื่อว่ามีการเกาะติดทุกชป นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า สายข่าวของเขาอ่ะมาเกาะติดมา ดูว่าทหารทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เพราะว่าเกาะติดเพื่อจะก่อเหตุนั่นเองนะครับ แค่เขารอโอกาสนะ เพราะว่าเราอยู่ในที่แจ้งนะครับ เราอยู่ในที่โล่งแจ้ง นะครับ เราก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเราอยู่ที่โล่งแจ้งนะเขาอยู่ที่มืดเขาจะก่อเหตุตอนไหน เราไม่รู้ว่าเขาจะก่อเหตุตอนไหนนะครับ เราไม่รู้วันและเวลาเมื่อไหร่ที่ไหน อย่างไรเขาจะก่อเหตุนะครับ เราไม่รู้เลยนะครับ ปุ๊บปั๊บมาเข้าตีฐานตรงนั้นปุ๊บปั๊บมาระเบิดตรงนั้นนะครับปุ๊บปั๊บมาซุ่มยิงตรงนั้นนะครับ มันก็มีหลายเหตุการณ์นะครับบทเรียนจากการรบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ที่มีเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลาพักแล้วก็มีเหตุอะไรต่างๆนะครับ เราเอาบทเรียนจากการรบมาประยุกต์ใช้นะครับ มาคิดค้นวิเคราะห์นะครับ ว่าเหตุมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มันจะเกิดกับตัวเราเกิดกับฐานปฏิบัติการหรือว่าชุดชปของเรานะครับ มากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องเอามาวิเคราะห์ให้ได้นะครับ เอาไปแยกแยะออกให้ได้นะครับ มีอยู่3อย่างที่เขาจะกระทำต่อเจ้าหน้าที่รัฐได้นะครับ กระทำต่อทหารหรือว่าหน่วยงานของรัฐต่างๆนะครับ มีอยู่3อย่างนะครับ เป้าหมายชัดโอกาสมีทางหนีรอดนะครับ ผมก็เคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับ3อย่างที่เขากระทำได้ง่ายๆสบายเลย ถ้าพร้อม3อย่างเมื่อไหร่นะครับเขาเข้า กระทำแน่นอน นะครับ โอกาสมีนะครับ โอกาสมีที่เขามีโอกาสที่จะกระทำนะครับ เป้าหมายชัดเป้าหมายชัดเขารู้แล้วว่าทหารนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐอยู่ตรงไหนนะครับ ทางหนีรอดทางหนีที่เขาสัญจรไปมา หรือว่าเส้นทางตามภูมิประเทศนะครับ ที่มันสามารถเคลื่อนที่หลบหนีเจ้าหน้าที่ได้สบายนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่ระหว่างทางนั่นเอง นั่นคือทางหนีรอดนะครับสามอย่างถ้ามันมีเมื่อไหร่นะครับ มันกระทำนะผมก็เคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับ นะ แล้วก็จะมาถามว่าหลายๆคนนะครับ ก็สงสัยนะครับว่าเหตุในพื้นที่นะครับ เหตุในสามจังหวัดเหตุใน พื้นที่ปฏิบัติงานจริงของเจ้าหน้าที่ทหาร หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างๆทำไมมันมีเหตุ นะครับ เหตุมันเกิดได้อย่างไรนะครับ ผมก็จะบอกว่าเหตุมันเกิดเพราะว่าการกระทำซ้ำๆนะครับ ของเจ้าหน้าที่นั่นเอง นะครับ กระทำซ้ำๆยังไงนะครับ บางทีเจ้าหน้าที่นะครับ บางชุดบางจปมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เขาจะก่อเหตุตอนไหนเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าการกระทำซ้ำๆนี้เราไปตรงไหน เราก็ทำ แบบเดิมๆเหมือนเราไปลาดตระเวน เราก็ทำลาดตระเวนเดิมๆนะครับ เราไปช่วยเหลือประชาชนเราก็ไปช่วยเหลือประชาชนเดิมๆนะครับ เราไปรปภ กูรปภเป้าหมายอ่อนแอต่างๆรปภถนนเราก็ไปซ้ำๆนะครับเขาเรียกว่าทำซ้ำๆนะครับ มันเป็นหน้าที่นะครับ ยังไงเราก็ต้องไปนะครับ เพียงแค่ว่าเวลาไปนั้นเราคิดค้นนะครับ หายุทธวิธีนะครับ เอามาจับเอามาใช้นะครับ เส้นทางไหนที่เราจะไปได้นะครับ เราก็อย่าไปเส้นทางเดิมๆนะครับซ้ายร้อยเส้นทางนะครับร้อยเส้นทางไปยังไง เหมือนป่าภูเขาภูมิประเทศ เราก็ไปตามป่าตามภูมิประเทศนะครับ เราไม่ต้องไปเส้นทางที่เขาเห็นแล้วว่าเราเดินตอนนี้นะครับ วันนี้เราเดินพรุ่งนี้เราเดินนะครับ เราอย่าไปที่เดิมๆนะครับ ไปตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องไปบอกใครนะครับ สลัดการเกาะติดให้ได้ นะ เพราะว่าโจรมันเกาะติดนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเขาส่งคนมาเกาะติดนะครับ ไม่ว่าบางทีขี่รถผ่านนะครับ เราก็ไม่รู้บางทีมาหาต่อนกแบบนี้ เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาเกาะติดเรานะครับ ฉะนั้นนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ วันนี้ก็ได้มาตักเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับ ให้เราคิดเสมอนะครับ พื้นที่ทุกแห่งทุกหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางนิ้วหรือว่าเป็นที่ spot site ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายนะครับ ที่ชัดเจนไม่ชัดเจนอะไรต่างๆนะครับ ให้เราคิดเสมอนะครับให้เราคิดไว้ว่านะครับ พื้นที่ทุกพื้นที่นะครับ ทุกแห่งทุกหนไม่ว่าแม่น้ำลำธารหรือว่าถนนหนทางเส้นทางรองเส้นทางหลักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราคิดเสมอว่ามันเป็นพื้นที่ที่สังหารเจ้าหน้าที่ได้หมด นะครับ ถ้าเราคิดแบบนี้นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะ คิดวิเคราะห์นำยุทธวิธีนะครับ ออกมาประยุกต์ใช้นะครับ ว่า ทางข้างหน้าเราจะไปยังไงนะครับ เราจะไปยังไงทางนี้เราจะไปยังไง ให้มันถึงเป้าหมายนะครับ ภารกิจสำเร็จกำลังพลปลอดภัย นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ประชาชนของเราอยู่ อย่างมีความสุขสุขสบายนะครับ อุ่นใจนะครับ เวลาเห็นเจ้าหน้าที่ไปลาดตระเวนนี่ประชาชนเราทำให้ประชาชนเชื่อมั่นนะครับ ให้เขาอุ่นใจให้ได้ นะครับ การปฏิบัติงานมันมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ การเดินเหมือนกันนะครับ การใช้ เส้นทางในพื้นที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหลักเส้นทางรองนะครับ เราก็ต้องคิดค้นยุทธวิธีนะครับนำมาประยุกต์ใช้นะครับนำมาคิดค้น ให้ได้ นะครับ การเดินในพื้นที่สิ่งไหนที่แปลกหูแปลกตานะครับผิดที่ผิดหูผิดทางนะครับ ให้คิดวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับคิดเสมอคิดในใจนะครับมาว่าสิ่งของที่มันอยู่ข้างหน้าเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ให้คิดว่ามันแปลกๆมันเปลี่ยนไปนะครับ มันต้องมีอะไรแน่ๆนะครับคำว่ามีอะไรแน่ๆนะครับ มันจะเป็นการที่ช่วยเหลือ ตัวเราเตือนใจ ตัวเราได้นะครับ ก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวนะครับ มาเล่าตักเตือนเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับรุ่นน้องๆก็มาปฏิบัติหน้าที่รุ่นหลังนะครับ ก็ฟังเอาไว้นะครับ แนวทางและก็ยุทธวิธีต่างๆนะครับ ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เราคิดเรารู้เขา เรารู้เรานะครับ รู้ให้มากนะครับ แต่อย่าระแวงให้มาก นะครับ ระวังได้แต่อย่าระแวงนะครับ ถ้าระแวงมันจะกลายเป็นหลอน นะครับ เราต้องระวัง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าประมาท แค่เราไม่ประมาทนะครับ เราก็อยู่ได้ในสนามรบนะครับ เราก็ปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ การประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตายนะครับทำซ้ำๆชอบประมาทขาดวินัยนะครับใฝ่สบายนะครับ อันตรายแน่นอนนะครับเผลอๆถึงตายด้วยซ้ำนะครับ ความตายนะครับ มันไม่สามารถคืนชีพได้นะครับ เหมือนหนัง นะ จากไปก็จากไปเลยนะครับ คนที่เสียใจคือคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ จงจำเอาไว้นะครับ ทหารทุกคน นะครับ เรามาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ ไม่ได้เกลียดสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ มาเพื่อปกป้องนะครับ สิ่งที่รักและหวงแหนอยู่ข้างหลังนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ทุกจปนะครับ ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามนะครับ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ก็ขอให้นะครับทุกคนว4ด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ตลอดไปนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปี 67 นะครับ ปี 2024 นะครับ ก็ขอโอกาสนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังวันที่เขานอนยิงผมวันนั้นนะครับ ว่าเขานอนยิงยังไงนะครับฐานผมอยู่ยังไงนะครับ ก็เล่าเรื่องอดีต 7 ปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อก่อนผมอยู่ฐานเก่านะครับอยู่ซุงยอนะครับ เมื่อก่อน แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เป็นแค่ความทรงจำนะครับ ที่เราได้ ต่อสู้นะครับ เพื่อปกป้องบ้านเมืองครั้งหนึ่งในชีวิตเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ แต่เราก็รอดมานะครับ ด้วยอุดมการณ์นะครับ รักและศรัทธานะครับในหน้าที่นะครับ ปฏิบัติหน้าที่โดยอย่างห้าวหาญนะครับ และอดทนนะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อ อธิปไตยของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าผาอีกทีหนึ่งนี่เราก็จะพามาดูนะครับ หน้าผามันก็จะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้แหละนะเห็นไหม ภูเขาก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่ผมอยู่เมื่อก่อนนะครับ เวลามันก่อเหตุวันนั้นมันก็จะนอนอยู่บนหน้าผาสูงๆนะครับ มันนอนเรียงหน้ากระดานเหมือนไส้เดือนเลยนะครับ มันอยู่เหมือนไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนรอกินเหยื่อนะ ของผมก็อยู่ข้างล่างวันนั้นนะ อันนี้ก็มาเล่าคร่าวๆให้ฟัง โอเค